สวัสดีค่ะทุกคนวันที่ หก เดือน หก นะคะเบลก็จะมา รีวิวนะคะหนังสือ หก เล่มที่เบลอ่านจบไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงเดือนมิถุนายนนี้นะคะเบลก็เลือกมา หก เล่มค่ะที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังก็จะเป็น เหมือนพูดเกี่ยวกับหนังสือว่าเออมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรแล้วความรู้สึกของเบลหลังจากที่อ่านทั้ง หก เล่มนี้เป็นยังไงบ้าง จริงๆ หก เล่มเนี้ยที่ที่หยิบมานะคะก็เป็นเป็นหนังสือที่ชอบทั้งหมดเลยงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันทีละเล่มนะคะ เล่มแรกค่ะอันนี้นะคะ The Richest Man in Babylon นะคะก็คือหรือชื่อภาษาไทยเศรษฐีชี้ทางรวย ถ้าใครตามพี่หนุ่มมันนี่โค้ชก็จะได้ยินชื่อหนังสือเล่มนี้บ่อยๆ จริงๆหนังสือเล่มนี้มีหลายเวอร์ชันนะคะ อันนี้เบลก็เลือกเวอร์ชันที่เป็นของสำนักพิมพ์ ซี เอ็ด นะคะ แล้วก็จะมีให้คำนิยมโดยพี่หนุ่มจักรพงษ์เมธพันธ์นะคะ อันนี้เป็นหนังสือที่ต้องบอกว่าคลาสสิกมากๆเนี่ยพิมพ์มาแล้วกว่า ยี่สิบห้า ภาษาทั่วโลก แล้วก็เป็น best seller ด้วยนะคะ อันเนี้ยบางไม่หนามากเล่มนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ ราคาหน้าปก ในหนังสือค่ะเขาจะไม่ได้พูดถึงเรื่องการเงินแบบโอ๊ยอ่านยากอะไรแบบนั้นนะคะ คือมันจะเป็นเหมือนนิทานที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับชาวเมืองบาบิโลนที่เมื่อก่อนเขาก็เชื่อกันว่าเป็นเมืองที่แบบมีความมั่งคั่งที่สุดทีนี้เขาก็เหมือนกับมีการแบบเอ้ยสอนแนะนำว่าแล้วเราจะมั่งคั่งเหมือนชาวบาบิโลนได้ยังไง เพราะในชาวบาบิโลนเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะแบบมั่งคั่งเหมือนกันทุกคนก็ยังมีคนที่อ่ะรวยกว่ากับคนที่ยังจะต้องแบบกระเสือกกระสนทำงานหนักอยู่ ซึ่งที่เบล ชอบแล้วก็สรุปมาได้เนี่ยเออมันก็คลาสสิกจริงๆแหละเขาก็บอกว่าเราหาเงินมาได้เท่าไหร่เนี่ยก็ต้องแบ่งไปเก็บออมเอาไปลงทุนนะคะแล้วเวลาที่เราไปลงทุนเราก็ต้องเลือกลงทุนกับสิ่งที่มันน่าเชื่อถือได้ แล้วก็ไม่เอามันไปลงทุนในแบบสิ่งที่เราไม่รู้จักเพราะมันก็จะมีความเสี่ยงเหมือนที่เขาก็บอกกันเนาะการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรตัดสินใจก่อน อะไร นั่นแหละ <laughs> ก็เล่มนี้นะคะใครที่ เริ่มสนใจศึกษาเรื่องการเงินก็เป็นเล่มแรกๆนะคะที่แนะนำว่าให้อ่านแล้วก็อ่านง่ายมากๆก็ลองไปอ่านกันดูนะคะอ่านสนุกมากๆไม่นานมากแป๊บเดียวก็จบค่ะมาต่อกันที่เล่มที่สองค่ะใช้เงินก้อนเล็กดึงดูดเงินก้อนโตเป็นอีกเล่มหนึ่งนะคะที่เกี่ยวกับการเงินที่เราอ่านในปีนี้อันนี้ค่ะของสำนักพิมพ์วีเลิร์นนะคะเขียนโดยคาเมดะซุนอิชิโร่นะคะคือชื่อเรื่องมันก็น่าสนใจมากๆแล้วนะคือถ้าเรามีเงินจำนวนนี้จะแบบดึงดูดเงินที่มากกว่ามายังไงนะคะคือเขาก็จะมีเคล็ดลับง่ายๆอะค่ะคือผู้เขียนเนี่ยเขาเป็นคนที่ทำงานอยู่กับคนรวยจำนวนมากในญี่ปุ่นทั้งแบบประธานบริษัทเจ้าของบริษัทเขาก็เลยได้ศึกษาพฤติกรรมวิธีการใช้เงินการดูแลเงินของคนเหล่านั้นเขาก็ลองดูว่าเอ๊ะมันมีวิธียังไงทำไมเงินถึงชอบไปหาคนเหล่านั้นจังเขาก็จะได้แบบสรุปมาเป็น หลักการง่ายๆนะคะ เป็นเคล็ดลับง่ายๆ เช่นแบบว่าถ้าเจอเศษเหรียญที่ตกอยู่ก็ให้ก้มเก็บมาด้วย อย่าไปมองว่าใครจะมองยังไงอะไรเงี้ย โดยที่เราเก็บมาบางทีเราก็เอาไปบริจาคต่อหรือว่าเอาไปให้ตำรวจถ้าจำนวนนั้นมันเยอะ แล้วก็มีวิธีที่เราควรจะปฏิบัติกับเงินเหมือนประมาณว่าทำยังไงให้เงินมีความสุข ถ้าเงินมีความสุขเงินก็จะอยากอยู่กับเรา เราเก็บเงินลงในกระเป๋าตังค์อย่าทำให้มันยับ แล้วก็เหมือนเรียงแบงค์ให้มันเรียบร้อย แล้วเขาก็แนะนำให้ใช้กระเป๋าเงินใบยาว แล้วก็แยกแบงค์กับเหรียญออกจากกันให้กระเป๋าสตางค์เนี่ยมันดูไม่ตุงไม่พองนะคะ มันก็จะเป็นหลักที่ทำให้เราหาเงินได้มากขึ้น แล้วก็ ดูแลเงินที่มันมีอยู่ให้มากขึ้น จริงๆ อันเนี้ยถ้าที่เบลรู้สึกอะนะคะ มันเหมือนกับว่าถ้าเราแบบเอ้ยจัดกระเป๋าสตางค์ดีๆเนอะเราก็จะเห็นว่าในกระเป๋าเราเนี่ยมีเงินอยู่เท่าไหร่เหรียญมีอยู่เท่าไหร่ มันทำให้เราเห็นว่าเออเวลาที่เราจะหยิบเงินไปใช้ เราใส่ใจรายละเอียดของมันมากยิ่งขึ้น แล้วเหมือนกับว่าถ้าเราใส่ใจอะไรอะเราก็จะแบบเอ้ยดูแล้วก็ไม่มีการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแล้วมันทำให้การบริหารจัดการการเงินของเราดีขึ้น ก็เลยทำให้เออเงินเรามีมากขึ้นนะคะ ต่อมาเล่มนี้ The Millionaire Fastlane เปลี่ยนเลนเป็นเศรษฐี โดย เอ็ม เจ DeMarco เล่มแรกที่เราอ่านจบแล้วก็แบบอีเมลไปหานักเขียนเลย เพราะว่าชอบมากๆ เล่มนี้ค่อนข้างหนาค่ะ จริงๆเบลอ่านตั้งแต่สมัยทำงานประจำเป็นพนักงานออฟฟิศนะคะ ซึ่งเบลเป็นคนที่มี passion ที่อยากจะออกจากงานประจำมาโดยตลอด ก็จะอ่านหนังสืออะไรแบบนี้มาโดยตลอด แต่ตอนนั้นเนี่ยก็มีเหตุอ่านไม่จบจนกระทั่งต้นปีเนี้ยค่ะ ต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เบลก็จริงๆก็ออกมาทำธุรกิจอะไรของตัวเองได้ปีกว่าแล้วนะคะ ก็มา อ่านเล่มนี้ต่อนะคะ จะเห็นว่าแปะแปะไว้เยอะมาก แล้วก็มีมีทำไฮลงไฮไลท์อะไรไว้ด้วยนะคะ เล่มนี้ค่ะ คุณ เอ็ม เจ เขาก็เล่าประสบการณ์ของตัวเองว่าเออการแบบเปลี่ยนเขาจากแบบคนธรรมดามาเป็นเศรษฐีได้ยังไง เขาก็จะแบ่งเลนออกเป็นแบบเอ้ยเลนช้ากับเลนด่วน คือเขาก็เปรียบเทียบกับการเดินทางอะเนาะ มาพูดถึงเลนด่วนเลยละกันเนาะ เลนด่วนมันก็เหมือนกับการที่เราแบบเออมาทำธุรกิจหรือว่าสร้างอะไรบางอย่างที่มันตอบโจทย์ให้กับคนแล้วก็เป็นคุณค่าให้กับคนอื่นนะคะ อันนี้มันก็จะช่วยให้เราเหมือนมีความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นมาได้ อย่างของคนนี้เขาก็ทำเป็นแบบธุรกิจของอินเทอร์เน็ตนะคะ ซึ่งถ้าเชื่อมโยงกับปัจจุบันนี้มันก็จะเป็นในเรื่องของออนไลน์ เราก็คิดว่าเล่มนี้เนี่ยจริงๆมันมันดีมากๆเลยนะ มันทำให้แบบเอออ่านแล้วมัน รู้สึกว่าเฮ้ยมี มีพลังที่แบบจะ ทำงานต่อไปอะอย่างหนึ่งที่เบลชอบของหนังสือเล่มนี้เขาจะไม่ได้เขียนเหมือนแบบอุ๊ยปลอบปลอบเราแบบลูบหัวว่าเออไม่เป็นไรนะแบบไปทำงานไม่ใช่เขาจะแบบฟาดมากๆอะคำพูดคำจาอะไรที่เขาใช้มันจะแบบเออรุนแรงอยู่พอสมควร ซึ่งอ่านแล้วมันมันก็สนุกดีนะคะ แล้วแต่ละบทเนี่ยเขาก็จะมีสรุปประจำบทไว้ให้ด้วย เพราะว่าหนังสือมันค่อนข้างหนาเนาะถ้าเราอ่านไปจบรอบนึงแล้วเนี่ยเราก็ ไปอ่านสรุปก็ได้นะคะ คือแล้วอันเนี้ยมันไม่ได้สอนแบบแนวคิดเรื่องการเงินอะไรอย่างเดียว ก็เนี่ยมันก็จะมีพูดไปถึงการสร้างแบรนด์สร้างอะไรเลยด้วยอย่างเนี้ยบทที่ สี่สิบสามเนาะจงสร้างแบรนด์ไม่ใช่ธุรกิจแล้วเขามีเขียนแนะนำเลยว่าขั้นตอนสร้างแบรนด์ หนึ่ง สอง สาม สี่ มันจะต้องมีอะไรบ้างเนาะซึ่งบทนี้เนี่ยเขาก็แนะนำให้เขียน ยู เอส พี แล้วเบลก็เอา ยู เอส พี ไปเขียนกับธุรกิจของตัวเองเบลทำเกี่ยวกับพิธีกรงานแต่งแล้วก็จัดงานแต่งงานนะคะแล้วก็ไปเขียนแล้วเออมันก็แบบเห็นภาพมากขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้เรา เหมือนคิดออกว่าเราจะทำอะไรกับธุรกิจของเราต่อไปแนะนำให้อ่านสำหรับคนที่อยากมั่งคั่งมากขึ้นโดยเฉพาะคนที่อยากมั่งคั่งโดยวิธีการที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะเล่มนี้แนะนำให้อ่านมากๆเลยค่ะอ่ะต่อมาเล่มนี้นะคะ เกี่ยวกับการทำธุรกิจอีกแล้วทะยานค่ะ คิดแบบสตาร์ทอัพทำอย่าง เอส เอ็ม อี มีระบบแบบมหาชนโดยคุณโทมัสพิชเยนนะคะเล่มนี้เบลได้ยินมาจากคุณแท็บนะคะในพอดแคสต์ Mission to the Moon อันนี้เนี่ย คือโดนใจตั้งแต่ไอประโยคตรงสีฟ้าๆนี่เลยเนี่ยคิดแบบสตาร์ทอัพทำอย่าง เอส เอ็ม อี มีระบบแบบมหาชนนะคะคือเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมัน touch อะ <laughs> แล้วหนังสือเล่มนี้นะคะพอเบลได้ไปอ่านนะคะก็คือคุณโทมัสผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เขาก็เป็นเจ้าของนะคะผลิตภัณฑ์ Anitech คือพออ่านจบแล้วเนี่ยเบลรู้สึกว่าเออมันไม่ใช่หนังสือธุรกิจที่ขายฝันนะว่าแบบเอ้ยมาทำธุรกิจสิมันง่ายนะมันสบายนะแต่เขาเขียนไว้แทบจะทุกแง่มุมเลยว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างมีคำสอนดีๆแทรกอยู่มากมายเช่นอย่ากระโดดลงไปทำธุรกิจที่เราไม่ได้มีความถนัดหรือไม่ได้สนใจที่จะไปศึกษาเรียนรู้มันจริงๆแล้วก็ จะต้องเหมือนมีการคิดรอบด้านว่าเฮ้ยเราจะลงทุนทำสิ่งนี้เรามีความรู้กับมันเพียงพอหรือยังแล้วเราจะเข้าไปอยู่ในจุดไหนในตลาดโดยเขาก็สอนเป็นระบบอะค่ะเขาก็จะแบ่งเป็นสาม part เหมือนตรงสีฟ้าๆนี้เลยว่าตอนนี้แบบเออเริ่มต้นต้องคิดแบบนี้นะตอนทำให้ทำแบบนี้นะแล้วการมีระบบเนี่ยมันจะช่วยให้อะไรยังไงบ้างนะคะก็แนะนำนะคะใครที่ ทำธุรกิจเล่มนี้ก็ดีมากๆเลยได้แนวคิดอะไรเยอะมากๆนะคะ ต่อมามาเล่มแบบ เบาๆกันบ้างเล่มนี้นะคะวิชาเดินทางหลังเลิกเรียนค่ะจริงๆต้องบอกว่าเป็นคนที่ชอบไปเที่ยวมากๆแล้วก็ช่วงนี้มันออกไปไหนไม่ได้ใช่ไหมก็เลยได้มีโอกาสดูคลิปท่องเที่ยวอะไรเยอะขึ้นนะคะจนไปเจอช่องของน้องพลอยพิกพลอยแล้วเรารู้สึกว่าชอบน้องเขามากๆก็เลยอ่ะตามดูคลิปแล้วก็รู้ว่าน้องเขาเขียนหนังสือด้วยตอนที่ไปทรานไซบีเรียนะคะไปนั่งรถไฟสายทรานไซบีเรียคนเดียวแล้วก็แบบบันทึกมาเป็นหนังสืออันนี้เบลเชื่อว่าถ้าใครที่ชอบท่องเที่ยวแล้วช่วงนี้ออกไปไหนไม่ได้หาหนังสือแนวเที่ยวๆอ่านก็ดีเหมือนกันมันเหมือนเราได้เที่ยวไปกับเขาด้วยแล้วหนังสือแนวท่องเที่ยวมันก็จะมีรูปภาพอะไรแบบนี้แทรกอยู่เนาะอันนี้ก็เป็นการบันทึก แง่มุมการเดินทางของน้องพลอยนะคะ ที่เบลก็รู้สึกว่าอืมสนุกมากๆจริงๆ แล้วมันก็ทำให้เรานึกถึงตอนที่เราไปเที่ยวคนเดียวด้วยนะคะก็สนุกค่ะเล่มนี้อ่านคลายเครียดช่วงนี้ได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะเล่มนี้ The Power of Your Subconscious Mind อันนี้เป็นหนังสือแปลนะคะ หนังสือแปลเล่มนี้จะเกี่ยวกับการใช้จิตใต้สำนึก ถ้าใครที่เคยศึกษา เขาก็จะบอกว่าจริงๆแล้วชีวิตเราเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างที่ควบคุมก็คือจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึก อันนี้เขาก็จะเขียน ไว้ว่าวิธีการใช้จิตใต้สำนึกเนี่ย ใช้อะไรในทางไหนได้บ้างและทำยังไงบ้าง แล้วก็มีบทพูดให้เราพูดเหมือนกล่อมตัวเองให้มันได้ผลลัพธ์ ผู้เขียนก็คือดรโจเซฟเมอร์ฟี่นะคะ เล่มนี้แปลโดยอาจารย์เจตธีรธรแบบว่าแปลได้ดีมากๆเลย แล้วเบลก็เคยไปอ่าน status ของอาจารย์เจตว่าเขามักจะใช้หนังสือเล่มนี้เวลาที่เขาแบบ ไม่มี คำตอบอะไรในชีวิตอะไรแบบนี้เขาก็จะสุ่มเปิดหน้าหนังสือขึ้นมาแล้วหนังสือเล่มนั้นเนี่ยก็จะ อ่านแล้วมันก็เออเป็นคำตอบอะไรบางอย่างให้เขาได้ ก็จบแล้วนะคะสำหรับหนังสือทั้ง หก เล่มที่เบลอ่านจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วใครสนใจเล่มไหนก็ไปหามาอ่านกันได้นะคะ และถ้าใครที่เคยอ่านเล่มใดเล่มหนึ่งใน หก เล่มนี้แล้วเนี่ยก็มาคอมเมนต์แชร์กันได้นะคะ ว่าอ่านไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างได้อะไรบ้างนะคะ วันนี้เบลต้องลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ